สวัสดีครับผม สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับ วันนี้ก็อยู่กับผมบ่าวเนม เกษตรวันหยุดคือเก่าครับ วันนี้เราอยู่ที่แปลงมันสำปะหลัง 4 ไร่ครับ แต่พื้นที่ปลูกอะบ่เต็ม 4 นะครับ เพราะว่ามันมีนี่ครับ สังเกตเสาโทรศัพท์ครับผม เป็นแปลงนี่แหละที่ผมมาปลูกดินพงๆ แล้วก็ตัวนี้ผมสิปลูกก่อนค่อยหยดน้ำทีหลังครับ ก็สิสังเกตได้ว่ามีตายนะครับ ฝั่งนี้ตายบ่หลายเพราะว่าอันนั้นสิมีฝั่งพู้นครับตายหลายเพราะว่าสายน้ำหยดมันบ่พอครับ ผมคำนวณไว้ 4 ไร่ ผมให้ใส่สี่ม้วน ผมมีอยู่แล้วสี่ม้วนเนาะ มันบ่พอครับ มันขาดอยู่ประมาณม้วนน้อยๆ ผมเลยสั่งมาเพิ่ม ก็กว่าสิเดินทางมาถึงเนาะ ก็เลยเฮ็ดให้ดินมันแห้ง แล้วก็ตายหลาย ก็บ่แนะนำครับ แนะนำให้อุปกรณ์พร้อมนะครับ จั่งค่อยปลูก ในส่วนหม่องนี้ก็ แล้วก็อีกอย่างก็ต้นมันของผมมันเป็นต้นมันที่เก็บไว้โดนนำแล้วครับ เพราะมันก็สิหมดอายุแล้ว มันเริ่มแห้ง ต้นมันเริ่มแห้ง มันก็เลยเฮ็ดให้ตายหลาย เกิดได้ส่ำนี้ผมก็ถือว่าโอเคแล้วครับ ในระดับหนึ่ง เพราะว่าต้นมันผมก็ยอมรับว่าต้นมันผมมันบ่สมบูรณ์ดี ตอนนี้ก็น่าสิได้ประมาณเดือนกว่าๆ แล้วครับ ตอนนี้ก็มาหยดน้ำครับผม นี่เป็นครั้งที่สองที่ผมมาหยดน้ำครับ เพราะว่าช่วงนั้นบ่ค่อยมีเวลามาหยดครับ ติดภารกิจหลายอย่าง ก็เลยเพิ่งมาหยดเป็นเทื่อที่สอง หยดเทื่อแรกอะตอนปลูกเสร็จครับ ตอนนี้มาหยดรอบที่สอง อันนี้ผมก็ มันแห้งแฮงครับ แห้งจน แห้งแบบฝนแดดก็ฮ้อน อากาศก็ฮ้อนแฮงครับ ช่วงนี้น่าสิฮ้อนทั่วประเทศแล้วครับ ต้นนี้แห้งจนหญ้าเหี่ยวครับ แห้งจนหญ้าเหี่ยว ดินแข็ง นี่ ตัวนี้ผมหยดน้ำอยู่ที่ 3 ชั่วโมงครับ เพราะว่ามันแห้งดนเนาะ มันแล้งแฮง ผมก็เลยดนๆ มาหยดเทื่อนึงก็เลยอันนี้ ตอนนี้ก็คันมีเวลาแล้วก็ผมก็สิหยดอยู่ประมาณ คันบ่มีฝนเลยก็น่าจะอยู่ประมาณอาทิตย์ละเทื่อละครับ บ่ซั้นก็ประมาณ 4-5 มื้อเทื่อนึง แต่ผมคิดว่าน่ะ มันอยู่ห่างบ้านครับ มันอยู่ไกล แล้วก็ มันก็สิเป็นคลองข้างๆ มีคลองข้างแล้วมันมีทางครับ มันบ่มีอันนั้น ก็เลยต้องลากท่อข้ามทางมาครับ มันก็เลยต้องแบบลำบากนิดนึง แต่ก็โอเคครับ ถนนสัญจรรถบ่หลายครับ ฝั่งนี้เพราะว่ามันมีสองฝั่งรถแล่น ก็เลยต้อง อาทิตย์ละเทื่อจะพอได้ครับ มันก็สิเหี่ยวครับเพราะตอนนี้เป็น ยามเว็นครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงร้อนแล้วครับช่วงบ่ายๆมันก็เหี่ยว ขนาดหญ้าของทนแล้งแท้ๆก็ยัง เหี่ยวครับ นับประสาหยังมันเนาะมันบ่ทันเป็นหัวมันเพิ่งได้แค่เดือนน้อยๆ ก็สังเกตได้ว่าก็ ขึ้นดีอยู่ครับ ฟังนี่อาจจะมีตายแน่นี่ผมก็มาซ่อม ตัวนี้ผมก็ขุดซ่อมได้อาทิตย์หนึ่งแล้วครับก็เพิ่งได้มาหยดน้ำ ก็ซ่อมหลังจากที่ฝนตกก็ช่วงนั้นก็ดิน ซุ่มแน่หน่อยนึงก็มาซ่อม ก็อาจจะ คันแนะนำให้คันปลูกให้ซ่อมบ่ให้เกินอายุมันปลูกหลังจากปลูกแล้วบ่เกิน20มื้อครับ เอามาซ่อมมันก็สิได้ขึ้นแบบทันกันอันนี้ก็เดือน กว่าๆแล้วมันก็ โตขึ้นก่อนมันก็สิงามนะครับตัวนี้มันก็อาจสิขึ้นบ่ทันแต่ก็ ดีกว่าปล่อยถิ่มไว้ครับแต่ถ้าปล่อยถิ่มไว้ก็บ่ได้หยังเลยเอามาซ่อมก็ เสริมเติมกันไปครับอาจสิหัวบ่ใหญ่ก็ขึ้นบ่ทันก็สิได้อยู่มั้งครับเหงาละโล2โลก็ หลายเงาก็หลายโลเองครับ ดีกว่าปล่อยถิ่มไว้บ่ได้หยังเลย ก็ ความซุ่มของดินนี่ครับอันนี้ผมก็หยด อยู่ที่ ตัวนี้ บ่เต็ม3ชั่วโมงครับได้แค่2ชั่วโมง กว่าๆครับ ไอ เครื่อง ใส่เครื่อง เบนซินครับไอเครื่องน้ำมันเหมือด ก็เลยได้2ชั่วโมงกว่าๆ ก็เลยบ่ถึงเป้าที่จับเวลาไว้ครับ แต่ก็ซุ่มอยู่ครับ นี่ก็ซุ่มเลิกอยู่พอออก ซุ่มออกกว้างแล้ว ตอนนี้ก็เป็นช่วงมันแดดบ่ายนะครับมันร้อนก็สิบ่ค่อยเขียวซื่นตาปานใดคันสิเป็นช่วงเช้า หรือช่วงแลงครับก็สิ เบิ่งเขียวชื่นตาในจักหน่อย ช่วงนี้ก็รอฝนครับ ข่าวก็ ใน กรมอุตุ ก็มีฮอดเวลาก็เลื่อนปุ๊บก็ บ่มีครับผ่านไปมือๆไป แต่ฮอดเวลาเดี๋ยวสิตกเองนะครับพี่น้อง แต่ก็มีระบบน้ำหยดอยู่ก็ ไปนี่ผมก็บ่ค่อยซีเรียสปานใดแต่คันฝนตกมากก็เฮาก็เมื่อยน้อยลงครับ เรื่องหญ้าก็ขึ้นหลายครับเพราะว่าตัวนี้ผมปลูกมาแล้วฝนถือฝนใหญ่เทื่อนึงครับ ฝนใหญ่ก็ ที่ตกมากก็โชคดีกับที่หลายๆแปลงที่ปลูกเป็นระบบเทวดา มันนา มันให้ที่ปลูกไว้ตั้งแต่ต้นฝน ก็ซื่นขึ้นแน่ครับมันนาก็ได้รับน้ำคนที่เป็น เพลี้ยไฟไรแดงเพลี้ยแป้งก็ หายครับแต่ของผมมีแปลงหนึ่งก็เป็นมันนาครับ ฝนมากก็หายตอนนี้แรงแดดแห้งร้อนแห้งอีก ก็เริ่มเข้าอีกแล้วครับตอนนี้ก็รอฝนอีกรอบหนึง ตัวนี้ก็สิเบิ่งหญ้าห้องนะครับเพราะว่าบ่ทันกำจัดถึงฝนใหญ่หญ้าก็ขึ้นหลาย แต่ก็เห็นแววขึ้นตั้งแต่ผมหยดน้ำเท่าแรกครับ ได้ประมาณหยดน้ำได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งหลังปลูก มันกำลังสิแตกตาครับแต่หญ้าปรุงใบแล้ว แต่มันขึ้นบ่ทันสูงก็บ่เป็นหยังนะครับ ครับ คลิปนี้ก็จบแค่นี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆครับสำหรับแปลงนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปนะครับผม อย่าลืมครับฝากช่องบ่าวเนม เกษตรวันหยุด นำครับ เดี๋ยว ผมมีความรู้ ในเกี่ยว กับการเฮ็ดเกษตร เดี๋ยวผมสิมาถ่ายคลิป เฮ็ดให้ พ่อแม่พี่น้องเบิ่งครับก็แลกเปลี่ยนความรู้ อันใดผิดพลาดจั่งใดก็ผมก็บ่ได้เก่งเนาะ ก็กำลังหัดเฮ็ดก็ เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆครับ อันใดดีก็ปรับใช้ กับ พ่อแม่พี่น้อง อันใดที่ผิดพลาดก็ อันใดที่พ่อแม่พี่น้องว่าดีก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปแนะนำกันได้ครับผม พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ